การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในห้างสรรพสินค้าใหญ่โตที่ดำเกิงทำงานอยู่
วันนี้เป็นวันพักกลางวัน ดำเกิงเดินมาที่ร้านสะดวกซื้อ เพื่อจะซื้อขนมที่เขาชอบ
เขาหยิบกระเป๋าสตางค์ใบเก่าสีน้ำตาลที่ใช้มานานหลายปีออกมา
แม้จะเก่า แต่เป็นของที่คุณแม่ซื้อให้ ทำให้ดำเกิงรักมันมาก
โอ้ยกระเป๋าเก่าจังเลย คงไม่ค่อยมีเงินหรอก <laughs> ซื้อได้แค่ขนมถุงเล็กมั้ง
ดำเกิงรู้สึกเศร้า แต่ก็จ่ายเงินเงียบๆ แล้วเดินจากไป
เขาเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ไว้ในธนาคาร ฮะ
เวลาผ่านไปหลายปีอีกครั้ง
ดำเกิงยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็ง และใช้เงินอย่างประหยัด เขาเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ไว้ในธนาคาร ฮะ
ส่วนพิสมัยซื้อของทุกอย่างที่อยากได้ ไม่เคยคิดถึงอนาคต
ไม่นาน ครอบครัวพิสมัยเริ่มมีปัญหา เพราะใช้เงินเกินตัว
พิสมัยต้องกู้หนียืมสิน จนชีวิตลำบากมาก
วันหนึ่ง พิสมัยเดินสวนกับดำเกิงที่มีใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม กระเป๋าใบนั้น
คือกระเป๋าวิเศษ
ที่สอนเขาใช้เงินอย่างฉลาด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณค่าของคนอยู่ที่ความประหยัด ความขยัน และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Happy Kids Story ด้วยนะคะ